สวัสดีตอนเช้าครับ ยินดีต้อนรับ FC พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลครับ วันนี้หนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่พามาชมบรรยากาศโคกหนองนาโมเดลครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตรงนี้เป็น บ่อขนมครกนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ ลึก2เมตร80นะครับผม เป็น 2 เบิร์มนะครับ ทีมงาน หนุ่มออยนะครับ ได้ตัดดินเดิมนะครับ ครับ ดินเดิมจะอยู่สูงประมาณนี้นะครับ หนุ่มออยก็พยายามพา ให้ทีมงานตัดดินเดิมออกนะครับ แล้วก็เอาดินเดิมมาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ปกดินชั้นล่างนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าปลูกต้นไม้ได้โตเร็วนะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ความรายละเอียดนะครับผม การทำเป็น2เบิร์มนะครับ ข้อดี หนึ่งนะครับปลาจะได้วางฟักไข่นะครับผมตรงที่เบิร์มชั้นล่างนะครับผม แล้วก็จะเป็นสันแข็งนะครับ หรือว่าภาษากลางภาษาอีสานนะครับ ฝายน้ำล้นครับ ภาษากลางเอื่นสันแข็งนะครับผม พื้นที่โคกหนองนาแปลงนี้เป็นพื้นที่ ดินสวยมากนะครับ มีต้นไม้เยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ พื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากครับ ทีมงานเรา ได้ทำการขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ไป วันนี้วันที่ 3นะครับ แต่ว่าทำงานกลางคืน2วันนะครับ คืนก่อนก็ตี 1ครับ เมื่อคืนก็ตี 2ครับ <laughs> ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดต่อกับทีมงาน หนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่มาเรื่อยๆนะครับผม ครับบรรยากาศโคกหนองนาครับ การเราทำคลองไส้ไก่นะครับ คดโค้งอ้างอิงตามแนวธรรมชาตินะครับ ถนนนะครับตรงนี้กว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ เรา ทำคดโค้งไปตาม แนวขอบ คันนาเดิมนะครับผม คดโค้งไปตามแนวขอบคันนาเดิมนะครับ ชมบรรยากาศ หน้างานตอนเช้าๆนะครับผมช่วงเวลา8 โมงเช้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้ให้อาจารย์ตั้มนะครับ เก็บสโลมนะครับ พื้นที่ข้างล่างก็จะมีสระหนึ่งบ่อนะครับ สระเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ คือทีมงานเรา ตัดดินหน้าดินเบิร์มออก ดินเดิมออกหมดนะครับ เพื่อที่กันดินพังทลายนะครับ แล้วก็พื้นที่แปลงจะได้คงที่สวยอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ป่านะครับ ร่มไม้เย็น ดีนะครับ ร่มช่วยๆครับพี่น้องภาษาอีสานเอา พื้นที่ตรงนี้เวลาหน้าเห็ดนะครับ หน้าเห็ดออกนะครับ ก็จะมีเห็ดดงงูเห็ดปวกเห็ดไข่นะครับ พี่น้อง นี่ครับเป็นพื้นที่เห็ดด้วยครับแถวนี้เจ้าของทางคุณตา ผู้ดูแลเจ้าของแปลงว่านะครับหรือเปรียบเหมือนเจ้าของแปลงอีกผู้หนึ่งนะครับคุณตาแล้วครับนี่ครับต้นนี้ก็เป็นต้นยางนานะครับ ผมต้นยางนานะครับนี่ ต้นยางนาครับ ตาที่ดูแลแปลง อยู่ตรงนี้นะครับ ขยันมากครับ เฟืองลูกค้าก็เตรียมมานะครับ เพื่อที่จะเอามา ปกเบิมนะครับ เพื่อที่จะให้พื้นที่ ได้ชุ่มเย็นตลอดนะครับ เวลาฝนตกก็จะกันดิน ทลายนะครับพังดินพังทลายนะครับ เราก็ต้องเอาเฟืองมาปกตรงนี้นะครับ ปกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปกสันดินเบิมนะครับ แล้วก็ปกตรงนี้นะครับ เพื่อที่กันดินพังทลายนะครับ แล้วก็ พื้นที่ข้างล่างพื้นที่ที่เอาเฟืองปก นะครับ พื้นที่ก็จะชุ่มเย็นตลอดนะครับ ไม่แห้งแล้งนะครับ การขุดคลองแบบนี้นะครับ เราอ้างอิงไปทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็การคดโค้งไปแบบนี้นะครับปลาจะได้ ออกมาเล่นตามคลองไส้ไก่นะครับดูออกจากบ่อขนมครกเล่นคดโค้งเหมือนอ้างอิงไปทางธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ ทีมงานหนุ่มออยก็ได้สลับหน้าดินขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อที่ เราเอาหน้าดินชั้นล่างนะครับ ไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อที่เราก็เอาหน้าดินชั้นบนนะครับ มา ปกพื้นที่ข้างบนนะเพื่อที่จะให้ทำ ปลูกต้นไม้ได้โตเร็วนะครับ ได้สวยนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ต้นไม้ เริ่มโตแล้วครับ ต้นกล้วยก็ได้กินเก็บผลนะครับ ต้นมะพร้าวเพิ่งปลูกได้ปีกว่านะครับ ตรงนั้นก็เป็นคลองนะครับ น้ำ เต็มคลองตลอดนะครับ เพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์ครับนะครับท่อตรงนั้นครับโซลาร์เซลล์น้ำไหลตลอดนะครับ ถือว่าแปลงนี้ลูกค้าประสบความสำเร็จไปได้ 100% นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วทีมงานหนุ่มออยก็ได้มาขุดให้ ตรงนั้นนะครับ ลูกค้าทำไปปี เรื่อยๆครับทำตามงบประมาณนะครับ ทำไปปีละครั้งละครั้งไปนะครับ ก็จะ นี่นะครับคือการวางแผน วิธีนะครับ การวางแผนทำโคกหนองนานะครับ เวลาเรา อายุเริ่มเยอะนะครับ เราเกษียณจากการทำงานนะครับเนาะ เกษียณจากการทำงานเราก็มาอยู่สวนนะครับ พอเรามาอยู่สวนต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็จะเริ่มโตนะครับ ก็จะ ได้เก็บผลผลิตนะครับ คือ การทำโคกของนานะครับ เป็นความสุข อีกแบบหนึ่งนะครับของ ราชการหรือว่าชาวนาเรานะครับ ผมที่ เวลาแก่ชรามานะครับเนาะเราก็มาอยู่พื้นที่โคกหนองนาที่เราได้ทำนะครับ ผม นี่ครับ กดโค้งได้สวยมากครับ พอมาเบ้าอีกเนี่ยพอมายืนอยู่นี่ว่างันคลิปมันตัด
ยัง
คนโทษเขาคลิปตัดว่างัน โอเคป่ะครับ สวยป่ะ
สวยสวยสวย
ฝากทีมงานหนุ่มหมอยด้วยครับเด้อ
นำทีมโดยเสียออยครับผม
ครับ ถึงปีนี้ใช้วิธีการเป็นปีที่2เป็นบ่พ่อ
ครับ
ถูกใจแห้งเนาะครับเนาะ
ใส่แล้วใส่อีก
ครับใส่แล้วใส่อีกเห็นงามแนวนี้ใส่แล้วใส่อีกเนาะพ่อเนาะ
ปีต่อไปมีโครงการอีก
ครับฝากลูกค้า แนะนำลูกค้าไปเรื่อยๆเด้อพ่อเด้อนี่ครับ
ครับ
ตัวนั้นเป็นป้าเฮ็ดหยังก็พ่อตัวนั้น
ปลูกย่างหน้า
มีเป็นเฮ็ดหยังครับเกิดช่วงนั้น
ทุกเห็ดแหละเห็ดละโงกเห็ดไข่
นานครับนี่ครับ
เห็ดปวก
ครับ
ครับ
เป็นดีครับ
ดี
พอตาเราขยันครับดูเด้อ นี่ครับคือโคกหนองนา100%ครับอยากกินหยังเก็บกินอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
แม่
อยากหยังมีให้กินอยากปลาก็มีให้กิน
นี่ให้กิน นี่ปลาได้กินปลา
ครับ ได้กินปลา
นี่
มีเห็ดพร้อม
เห็ด
ครับ
หน้าฝนได้กินเห็ด
ได้กินเห็ดครับหน้าฝน
ครบวงจรอยู่ในนี่ครบวงจร
ตัวนี้ ครบวงจรนะครับเนาะ
ของปลา
ครับ
แบบธรรมชาติ
ตัวนี้จะทำเป็นฟาร์มงัวเนาะครับเนาะ
แม่น
เป็นคอกบัวนะครับ ร่มต้นไม้ร่มเย็นดีนะครับชุ่มเย็นดีตลอดครับพี่น้องนี่คือความชมจาก ไปทางลูกค้านะครับ งานสวยๆเนียนๆต้อง ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ ลูกค้าที่สนใจจะขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ติดต่อ ทีมงานเรามาได้นะครับ รับออกแบบขุดโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศไทยนะครับปรึกษาดูหน้างานฟรีประเมินราคา ประเมินหน้างาน ประเมินราคาหน้างานฟรีนะครับ ออกแบบ ก่อนขุดประเมินราคาก่อนขุดนะครับ กับทีมงานผู้มีประสบการณ์ 15 ปีนะครับ ในการขุดโคกนาโมเดลทำธุรกิจแมคโครนะครับ หรือว่าใครต้องการถมที่นะครับ ก็ติดต่อหนุ่มออย โคกหนองนาคาเฟ่มาได้นะครับนี่ครับ คลองตัวนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับ จุดตรงนี้ก็จะวางท่อนะครับ ลงมาคลองไส้ไก่นะครับ น้ำก็จะมาเต็มอยู่ที่ตรงสระตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นถนนนะครับ เป็นถนนไปเชื่อมคลองตัวเดิมนะครับ ที่ทำปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้เราวางท่อเราก็ การทำเป็นข้องอนะครับ คือเราสามารถ ปรับ จะเอาน้ำเยอะน้ำน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็ ปรับ ทิศข้องอเอานะครับ นี่คือการ วิธีแนวคิด ของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ทีมงานหนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่ครับ ออกแบบขุดโคกหนองนาโมเดลโดยหนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่ครับแปลงนี้ครับ นี่ครับทีมงานก็ทำการรีด slope กำลังเก็บ สัน ปลูก คอกบัวนะครับตรงนี้ครับ กำลังเก็บงานครับ เก็บรายละเอียดครับ ส่งงานก่อนเที่ยงนะครับ วันตรงนี้ครับ เร่งงานให้ลูกค้าเต็มที่ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดต่องาน เข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เราทำการรีด slope เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รีด slope ก็เก็บขอบ berm นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่นั่ง ชมวิวขอบสระนะครับนี่ครับ เหมือนเป็นตะแคนะครับเนาะภาษาอีสานหมองนั่งเขาก็นั่งย่อนขานะครับชมบรรยากาศ โคกหนองนานั่งเบิงหนองสานะครับ เวลาเฮามาให้อาหารปลาเฮาก็มานั่งเซาเมื่อยอยู่นี่ครับ กับเบิงปลาหว่อนนี่ครับ คือ ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับความร่มเย็นชุ่มชื่นนะครับ มีความสุขมากนะครับ พื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นพื้นที่ขั้นบันไดแล้วก็มีต้นไม้เยอะนะพื้นที่ขั้นบันไดแบบนี้นะขุดโคกหนองนาก็ได้สวยนะครับ พื้นที่ต่างระดับพื้นที่เรียบแบบไหนนะครับ ติดต่อหนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่มาได้นะครับ เดี๋ยวออกแบบให้ อยากได้แบบไหนนะครับ หนุ่มออยออกแบบให้นะครับ ตามงบประมาณของลูกค้านะครับ ราคาเป็นกันเองครับ สนใจสอบถามมาที่เบอร์โทร 0950870438 นะครับ หนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่รอรับสายพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรือง ทีมงานหนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม